ช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมัน งวงไม่เบา เอ้ย ช้างมันตะโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่า งวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่า งา มีหูมีตา หางยาว ไอ้กัส
ครับ
ออกไป
ไป
หลบบอกให้มันหลบ
จบ
หลบ
จบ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 ที่
สวัสดีอ่ะเอาบอกกันนะสวัสดีครับ อ่ะพี่ตุลพูดสิ พอแล้วช่างมาลูก อ่ะสวัสดีครับก่อนพี่ตุลสวัสดีครับก่อน
ตัวจีจ้า
ผมชื่อตุลลี่ครับ
ตัวจีครับ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
รักนะ รักนะ อ้าว รักนะ อุ้ย แอบพูดก่อนรักนะ จุ๊บจุ๊บ รักนะ จุ๊บจุ๊บกัน
อ่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รักนะ
รักนะ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
ทำตาหวาน